สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะ อุบลรัตน์เกิดพร้อมค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นค่ะ
รัฐค่ะ
ค่ะ คุณเรารู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็คือดูจากในอินเทอร์เน็ตอะค่ะพอดีสนใจทางด้านนี้อยู่อะค่ะ
ค่ะ แล้วมาเรียนที่นี่รู้สึกประทับใจอะไรบ้างคะ
ประทับใจหลายๆอย่างเลยค่ะก็คือเราไม่เป็นมาเลยอย่างเงี้ยครูที่นี่ก็สามารถสอนให้เราเป็นได้อะค่ะแล้วก็ครูก็น่ารักทุกคนเลยค่ะเพื่อนๆก็น่ารักเพื่อนใหม่ก็โอเคดีกันทุกคนเลยก็คือทุกคนทั้งที่คนที่เป็นมาแล้วหรือไม่เป็นก็คือทุกคนจะแบบช่วยกันสอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เรียนวิชาอะไรคะ
วันนี้เรียนนวดบาหลีค่ะกับครูเยาสุดสวยค่ะ
อ๋อ ค่ะ เรียนกับครูเยานะคะ มีอยากฝากบอกอะไรถึงคุณครูหรือว่าถึงเพื่อนไหมคะ
ก็คุณครูน่ารักทุกคนเลยอะค่ะแล้วก็เป็นกันเองใจดีอะค่ะ
ฝากอะไรถึงเพื่อนคนที่กำลังจะตัดสินใจเรียนไหมคะ
ค่ะหลักสูตรที่นี่ถือว่าให้คำตอบสำหรับคนที่ต้องการจะทำงานทางด้านสปาหรือว่าจะเปิดร้านอะไรอย่างงี้ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะเพราะว่าก็คือเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะหลักสูตรของที่อื่นก็จะไม่ครอบคลุมแบบที่นี่แล้วก็เข้าไปดูแบบตามสถาบันอื่นก็คือเขาตอบโจทย์เราได้ไม่หมดอะค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเข้าลองถ้ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเรียนที่ไหนก็คือให้ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้ค่ะอือฮึลองมาคุยกับอาจารย์ฝ่ายแนะนำวิชาแต่ละวิชาก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณรัฐเองมี plan ที่จะเปิดร้านหรือว่าทำธุรกิจไหมคะ
ยังค่ะก็คือต้องการเรียนแบบเพิ่มความรู้ไว้ก่อนเพื่ออนาคตอะค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ